หากพูดถึงคอร์สติว การเตรียมตัวสอบนายทหารประทวนคุณวุฒิปริญญา เลื่อนฐานะเป็นนายทหารสัญญาบัตร ชื่อของคอร์สติวม้ามืด จึงเป็นชื่อที่รู้จักและถูกกล่าวขานในวงการสนามสอบนี้มาโดยตลอด เพราะเป็นคอร์สติวที่มีจุดเด่นของระบบการออกแบบการฝึก ที่สามารถตอบโจทย์ได้ตรงตามความต้องการของผู้ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เป็นเสมือนเข็มทิศและทางลัดนำพาความสำเร็จ สู่เส้นทางนายทหารสัญญาบัตรจากรุ่นสู่รุ่นมาอย่างต่อเนื่องในทุกๆปี ม้ามืด ชื่อนี้ถูกตั้งขึ้นมาด้วยความบังเอิญในระหว่างการอบรมเลื่อนฐานะของนักเรียนในคอร์สติว ที่สอบเลื่อนฐานะสำเร็จได้ไปรู้จักกันในการอบรม จึงตั้งชื่อกลุ่มและให้ฉายาคอร์สติวนี้ว่าม้ามืด ซึ่งหมายถึงบุคคลนอกสายตา ซึ่งส่วนมากจะเป็นผู้ที่สอบปีแรกและประสบความสำเร็จ ไม่เคยมีประสบการณ์ในการสอบมาก่อน ไม่ได้ทำงานในสายงานที่สอบมาแบบจับต้นชนปลายไม่ถูก จนมาเข้าใจวิธีคิดที่ถูกต้องเข้ามาใช้ระบบ และเครื่องมือการฝึก ดำเนินการฝึกอย่างมีวินัย และความหวัง แรงบันดาลใจ จนสำเร็จเป้าหมายที่มุ่งหวังเป็นนายทหารสัญญาบัตร ปัญหาที่พบในการเตรียมตัวสอบนั้นแบ่งได้ออกเป็น 3 หัวข้อหลักๆ ดังนี้ 1. เรื่องของการมีเวลาเตรียมตัวน้อยไม่ต้องเนื่อง ด้วยภารกิจส่วนตัวหรือการทำงานทำให้เกิดข้อจำกัดในการจัดเวลาการฝึก 2. แนวคิดและแรงบันดาลใจ ไม่รู้จะเริ่มฝึกจากอะไรก่อน แต่ละวิชา เนื้อหาขอบเขตกว้างมาก ต้องฝึกตรงไหน ลงมือฝึกแล้วก็งง อ่านไปสักพักก็เบื่อ จิตใจไม่ฮึกเหิมไม่มีแรงบันดาลใจ 3. พื้นฐานในด้านวิชาการไม่แข็งแรง อ่านแต่ข้อสอบแม้จะมีเฉลยประกอบก็ยังไม่เข้าใจ กลับมาฝึกอีกรอบก็จำไม่ได้ ตีโจทย์ไม่ออกว่าเขากำลังทดสอบเราในเรื่องอะไร เพราะไม่เข้าใจหลักการ และลักษณะปัญหาสอบหลอกล่อให้สับสน ต้องอาศัยผู้มีประสบการณ์มาช่วยแนะนำ ซึ่งปัญหาทั้งหมดเหล่านี้ คอติวม้ามืดได้ออกแบบเครื่องมือที่สามารถใช้งานได้ทุกที่ทุกเวลาเสมือนเป็นอาวุธพกติดตัว ใช้งานง่าย สะดวกสร้างสมาธิในการฝึกได้นาน เกิดความรู้ความเข้าใจอย่างรวดเร็ว เสริมสร้างแรงบันดาลใจให้ฝึกอย่างต่อเนื่อง โดยเริ่มตั้งแต่ฟื้นฟูปูพื้นฐาน ในวิชาที่ไม่ค่อยจะถนัดกันเช่น วิชาภาษาอังกฤษ วิชาภาษาไทย รวมถึงการสอบประเมินผลจับเวลาเสมือนการสอบจริง ซึ่งจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายเพื่อสร้างความเชื่อมั่นในการเข้าสู่สนามสอบ
A grand orchestra builds up, strings and horns whispering, echoes of triumph, emotions so high.